สวัสดีครับอาษานจากไรเราครับจุดเริ่มต้นของการนำน้ำตาลตะโหนดแท้สู่ตัวทั่วไทยซึ่งปัจจุบันก็สู่ตัวต่างประเทศด้วยเนี่ยนะครับเกิดมาจากพ่อคุณแม,ม่มีมีอาชีพขึ้นตาลแล้วก็เที่ยวน้งตาลเราก็พบดว่าความต่างระหว่างราคาที่เกษตรกรเที่ยวดาลได้เนี่ยกับราคาในตลาดเนี่ย่ากกันมากนะครับจึงได้เพิ่มทำาเรื่องนี้แล้วก็มีข้อมูลของ กร,กระทรวงเกษตรแล้วก็กระทรวงพาณิชย์ที่ต่างกันอยู่ครับก็คือว่าในในพิบุรีมีตาประมาณ5้แสนต้นนะครับมีคนขึ้นตาประมาณ539เคนเตาตาล291เาสต่าสามารถผลิตน้ําตาลขรนดแท้เนี่ยนะครับได้ประมาณปีละ6 0 9ตันแต่ว่ากระทรวงพาณิชย์บอกบอกตัวเลขยอดขายน้ําตาลในจังหวัดพิบุรีประมาณ20,000ตันความเป็นมาตรงนี้ครับทำให้เป็นแรงจูงใจในการที่จะนำน้ำตาลกระนดแท้เนี่ยเึงมครัว ตัวไทยเพื่อที่จะทําให้ท่านที่ต้องการน้าตาลแตงโดแท้นะครับได้ใช้น้าตาลแตงโดแท้จริงๆนะครับอันนั้นเป็นความตั้งใจตรงนี้เราก็ได้ทํามาติดกว่าปีแล้วก็ยืนยันในตราของไร่เรายืนยันในความเป็นน้าตาลแตงโดแท้ตลอดมาครับเราได้พอได้น้ำตาลมาแล้วเราทำเตือเอเหนอออออันนี้เห็นไหมครับ นกท่ทานอ,อานาีกชัก่วโมงหรือไงกระแกอะกระชากระแทกแรงกระชาแต่าไม่ไม่ครอบกระชาอื้นนะใช่ใชนะ่ <laughs>